Thank you very much. But the strikes were a spectacular.
להכרעת החמאס תוך החזרת כל חטופינו.
กลับเข้าสู่คนชนข่าวนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในสายกับทางอดีตกัปตันและท่านเป็นประธานวิทยาลัยเทคโนโลยีทางทะเลแห่งเอเชียหรือว่า แอมคอล นะครับดร.เฉลิมวุฒิแท่นสุวรรณอาจารย์เฉลิมวุฒิสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณโมนาย และก็สวัสดีท่านผู้ชมครับ
อยากให้อาจารย์ช่วยอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดที่ช่องแคบฮอร์มุซก่อนนะครับว่าตอนนี้ยังมีการเดินเรือกันตามปกติหรือไม่อย่างไรครับ
ครับครับผม อยากให้ขึ้นภาพที่หนึ่งนะครับ ถ้าขึ้นแล้วแจ้งด้วยนะครับ พอดีผมไม่ได้อยู่หน้าจอทีวีนะครับ
ครับอ่ะทีมงานเดี๋ยวขึ้นภาพที่หนึ่งมา
ก็เป็นสถานการณ์ปัจจุบันจราจรเมื่อตอนเที่ยงวันนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าช่องแคบฮอร์มุซนะครับ ที่เป็นประตูเข้าอ่าวเปอร์เซียนะครับ ยังมีเรืออยู่ เนื่องมาจากว่าอย่างที่เราทราบดีว่าอย่างอย่างอิหร่านก็ยังไม่ได้สุดท้ายในเรื่องของการปิดแต่มีความเป็นไปได้สูงครับ
อืม
ส่วนทะเลแดงอยู่ด้านซ้ายนะครับ เราก็จะเห็นมีมีเรือเข้าออกเช่นเดียวกันครับ
ครับอาจารย์ขยายความนิดนึงผมเห็นเหมือนเป็นลูกศรมีสีแดงกับสีเขียวอันนี้คือแตกต่างกันยังไงหรือบ่งบอกอะไรกับเราบ้างครับ
ครับสีสีในแผนที่บอกถึงชนิดของเรือครับ ถ้าเป็นสีแดงก็เป็นเรือปิโตรเคมีเรือน้ำมันครับ เป็นหลักครับ ส่วนสีเขียวก็เป็นสินค้าทั่วไป เช่นสินค้าเทกอง หรือไม่ก็เป็นสินค้าคอนเทนเนอร์ครับ
ครับอาจารย์เคยผ่านช่องแคบฮอร์มุซไม่ถามจริงๆอาจารย์ฮะ
ครับ เคยผ่านครับ ส่วนใหญ่กัปตันถ้าเกิดว่าเดินเรือเนี่ยก็จะผ่านช่องแคบนี้แหละครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็ค้าขายกับทางซาอุพอสมควรไปเอาข้าวไทยเนี่ยนะครับ
โอ้
ไปดัมมัมแล้วก็เคยไปท่าเรือฮอร์มุซที่ใหญ่ๆตรงนั้นก็เป็นบันดาอาบัสครับของอิหร่าน อันนี้เคยเคยเข้าไปเอาพวกเป็นสินค้าเกษตรครับที่นั่นครับ
ครับ อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าหน้าตาช่องแคบฮอร์มุซเนี่ยหน้าตามันเป็นแบบไหนมันต้องผ่านการตรวจอะไรบ้างหรือมันห่างกว้างขนาดไหนครับ
ครับให้ให้ดูรูปที่สองนะครับ เป็นแผนที่การเดินเรือนะครับ รูปที่สองก็จะเห็นชัดว่าช่องแคบฮอร์มุซเนี่ยก็จะมีองค์กรทางทะเลระหว่างประเทศไปจัดการเป็นเหมือนกับเลนนะครับ
อืม
เลนแล้วก็รูปที่สองก็จะเห็นว่าเราก็จะมีเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของจราจรช่องทางจราจรนะครับ อยู่ในโอมานนะครับ แล้วก็ ใน ด้านเหนือของฮอร์มุซนะครับเลยเขตสีแดงนั้นไปก็จะเป็นอิหร่านครับก็ในบริเวณนี้จะมีสามประเทศด้วยกันแต่ว่าช่องแคบฮอร์มุซจริงๆสองประเทศถ้าลงมาข้างล่างนิดนึงก็จะเป็น
อืม
ยู เอ อี อย่างสีเขียวนะครับ
ครับ
แล้วก็จะกว้างแค่ไหนให้ดูรูปต่อไปนะครับพอดีผมได้ให้ทาง
อา
อาจารย์เขาเขาวัดมาให้ว่ามันมันจราจรนี้กว้างแค่ไหนก็ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลเมตรครับ
หือ
อ่ามันจะมีนิดเดียวในขอบบนนะครับอันนี้รูปที่สามนะครับในขอบบนเนี่ยมันจะมีนิดเดียวเป็นเขตทับซ้อนของอิหร่านที่แย่เข้ามาในในแผนผังจราจรหรือช่องทางการเดินเรือที่องค์กรทางทะเลระหว่างประเทศได้ขีดไว้ตามรูปที่สามครับ
ซึ่งบรรดาเรือที่เขาจะผ่านไม่ว่าจะเป็นปิโตรเคมีไม่ว่าจะเป็นสินค้าเทกองเนี่ยเขาต้องจ่ายค่าผ่านทางให้กับประเทศไหนหรือประเทศไหนคุมช่องแคบโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยไหมครับ
ครับเป็นช่องทางจราจรซึ่งกรณีนี้ไม่เหมือนกับสุเอซหรือปานามาครับไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทางครับก็สามารถเดินเรือได้ผ่านปกติจากกฎหมาย ทาง ทางทะเลระหว่างประเทศนะครับที่ได้กำหนดไว้ว่า ช่องแคบพวกนี้เนี่ยก็ก็ถือว่าจะต้องอนุญาตให้เรือผ่านโดยสุจริตได้ในกรณีไม่มีปัญหากับรัฐชายฝั่งผ่านโดยการขนส่งสินค้าทั่วๆไปก็สามารถทำได้ครับภายใต้กฎหมายของสหประชาชาติครับ
ซึ่งมันเป็นเลนสวนกันอย่างที่อาจารย์บอกไปใช่ไหมครับมีทั้งไปและกลับแม้เราจะเห็นเหมือนกับว่าช่องแคบเนี่ยมันกว้างมากแต่ว่าโดยล่องน้ำเนี่ยมันสามารถสวนไปกลับมันได้แค่ประมาณสิบกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง
ครับเกินเกินนั้นครับจริงๆน้ำมันลึกพอแต่ว่าการจราจรทางน้ำเนี่ยเราจะขีดเลนไว้ว่าเพื่อจะได้กำกับดูแลได้ง่ายในการจราจรทางทะเลนะครับจริงๆแล้วเราก็จะเห็นว่าถ้าเกิดนอกนี้นะ เจ็ดแปดสิบ เมตรก็ยังเดินเรือได้ครับนอกเลนนี้ก็เดินเรือได้แต่ว่าถ้าในสถานการณ์ปกติเนี่ยเราจะให้การจราจรเดินเรือผ่านที่ได้มีการกำหนดเขตกำหนดโซนไว้ครับเพื่อเป็นการควบคุมจัดการได้ง่ายครับ
อืม หลังจากอิหร่านโดยเฉพาะรัฐสภาเขาเนี่ยมีมติเห็นชอบให้ปิดช่องแคบฮอร์มุซแล้วรอการเคาะสุดท้ายจริงๆจากทางสภาความมั่นคงในมุมมองชาวเดินเรือเนี่ยนะครับมองว่าคำว่าปิดช่องแคบเนี่ยอิหร่านจะใช้วิธีการไหนอย่างไรได้บ้างครับ
ครับส่วนใหญ่การปิดช่องแคบก็เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในทะเลแดงนะครับก็คือเอ่อมีการโจมตีเรือที่ไม่ใช่เป็นพันธมิตรของตัวเองนะซึ่งเหมือนเหมือนที่เคยเกิดทะเลแดงแหละครับใครที่เป็นพันธมิตรกับอิสราเอลฝ่ายสหรัฐอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีความเสี่ยงสูงมากครับส่วนเรือของในทีมของตัวเองก็สามารถผ่านได้เข้าออก เอ่อได้เช่นเดิมครับส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้ครับ
อ๋อ หรือแม้กระทั่งใช้ทุ่นระเบิดเลยไหมอาจารย์ครับ
ก็ มีเหมือนกันครับก็สามารถที่จะใช้ทุ่นระเบิดได้เช่นเดียวกันครับ
อ๋อซึ่งด้วยความที่มันเป็นช่องแคบแต่ว่าจริงๆมันก็กว้างอยู่พอสมควรเนี่ยมันไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดไม่ได้ที่มีที่กั้นอะไรเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้เพราะฉะนั้นคำว่าปิดในที่นี้ก็มองว่าอาจจะเป็นการโจมตีเรือที่มีการแล่นผ่านเข้าออกมาไม่ว่าจะเป็นเรือขนส่งพลังงานหรือว่าด้านสินค้าเทกองก็ตามนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อซึ่งซึ่งณปัจจุบันนี้เรื่องของประกันที่น่าจะเป็นตัวบ่งบอกได้ว่ามีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนสำหรับเรือที่ผ่านช่องแคบฮอร์มุซเป็นยังไงบ้างครับ
ครับอาจารย์ลองดูรูปต่อไปนะครับน่าจะเป็นรูปที่สี่นะครับผมได้ให้ พอดีการประกาศของการเสี่ยงภัยในเรื่องของการก่อการร้ายและการสงครามทั่วโลกนะครับ ซึ่งรวมทั้งในทะเลดำที่เราเคยคุยกันด้วยนะครับก็จะเห็นว่าช่องแคบฮอร์มุซก็เป็นเป็นเขตของเสี่ยงภัยในเรื่องของ
อืม
การสงครามครับ
อ๋อความหมายคืออะไรอาจารย์ค่าประกันต้องสูงกว่าปกติไหมหรือยังไงฮะ
สูงขึ้นครับสูงกว่าปกติหนึ่งก็จะต้องมีการแจ้งเตือนก่อนว่าที่ทำประกันไว้ปกติใครจะเดินเรือเข้าน่านน้ำความเสี่ยงสูงแบบนี้จะต้องแจ้งบริษัทประกันครับแล้วก็จะต้องมีการปรับค่าประกันขึ้นมาครับ
ซึ่งอันนี้ค่าประกันที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยถือได้ว่าปรับเพิ่มขึ้นมานานแล้วหรือยังหรือว่าเพิ่งจะมาเจอช่วงนี้ระลอกนี้เข้าไปเลยครับ
ก่อนหน้านี้ก็ปรับขึ้นแล้วครับ ประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าประกันได้ปรับขึ้นแล้วครับ แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ย ถ้าเกิดมีการปิดค่าประกันอย่างที่เราเคยมีประสบการณ์เมื่อปีประมาณ สองศูนย์หนึ่งเก้า สองศูนย์สองศูนย์ ซึ่งมีการระเบิดเรือของสายการเดินเรือฟรอนต์เนี่ยครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเองเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้าหกเท่าเลยครับ ห้า
โอ
ห้าหกร้อยเป้อร์เซ็นต์ ว่างั้นนะครับในเรื่องของค่าประกัน
ครับ ทีนี้อาจารย์ครับในอดีตประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเลยเนี่ยนะครับจะกี่สิบปีก็ตามแต่อิหร่านเขาเคยทำการปิดช่องแคบฮอร์มุซมาบ้างไหมครับ
ครับเป็นลักษณะของการโจมตีเรือครับอย่างที่เคยบอกเมื่อกี้นะครับก็ตั้งแต่ปี สองศูนย์หนึ่งเก้า ครับเรือฟรอนต์แฮนเทียก็ได้รับการโจมตีไปครั้งหนึ่งตอนนั้นค่าประกันก็ขึ้นสูงประมาณ ห้าถึงสิบ เท่าเลยทีเดียวครับ แล้วก็ สองศูนย์สองศูนย์
อืม
ก็เช่นเดียวกันนะครับตอนที่สหรัฐสังหารนายพลของอิหร่านนะครับก็จะมีการโจมตีเรือเช่นเดียวกันแล้วก็ล่าสุดนะครับก็คือหึ่มๆกันในปัจจุบันนี้นะครับเป็นสถานการณ์ล่าสุดครับ
แต่ว่าตอนนั้นเหตุการณ์ในอดีตไม่ได้ถึงขั้นเป็นการประกาศก่อนล่วงหน้าว่าจะปิดถูกไหมอาจารย์ครับแต่ว่าเรือที่แผ่นอ๋อ
ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่แตกต่างกับในอดีตมากแล้วก็อาจจะทำเป็นกิจลักษณะคือประกาศอย่างเป็นทางการด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ ขอถามด้วยความรู้เพิ่มเติมอาจารย์ครับคือทำไมทั่วโลกตอนนี้โฟกัสช่องแคบฮอร์มุซมากช่องแคบฮอร์มุซเขามีความสำคัญยังไงกับเศรษฐกิจโลกของเราบ้างครับ
ครับอย่างที่เราทราบดีครับน้ำมัน ส่วนใหญ่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขนส่งผ่านช่องช่องทางนี้ทุกวันนะครับยี่สิบบาร์เรลนะเอ่อยี่สิบล้านบาร์เรลนะครับก็ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของการใช้ทั่วโลกเลยครับเพราะฉะนั้นช่องแคบนี้ก็ถือว่าเป็นช่องแคบที่มียุทธศาสตร์พอสมควรในด้านพลังงานครับ
อืมเพราะฉะนั้นเองถ้าเกิดว่าโดนปิดจริงๆมีความหมายว่าปริมาณน้ำมันดิบอาจจะหายไปยี่สิบล้านบาร์เรลต่อวันเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับต่อวันครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ผมผมผมก็มี ได้ได้ดูข้อมูลนะครับแล้วก็ว่าทางออกมันจะเป็นอะไรยังไง
อ๋อ
รบกวนทางคุณโมนายขึ้นภาพที่ห้ากับภาพภาพที่ห้าก่อนก็ได้นะครับ
อ่าอ่ะขอทีมงานภาพที่ห้านะครับภาพที่ห้าที่ว่านี้บ่งบอกอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ ภาพที่ห้านี่ก็คือเป็นการเซตในกรณีที่เรือไม่สามารถเข้าช่องแคบฮอร์มุซได้ option หนึ่งก็คือทางเลือกหนึ่งก็คือสามารถที่จะไปรับในทะเลแดงแต่เป็นทะเลแดงในในน่านน้ำของซาอุซึ่งถือว่ามีมีความปลอดภัยนะไม่ไม่เหมือนกับทางใต้ของทะเลแดงที่อยู่ yemen เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีระบบท่อที่ได้ทำไว้อยู่แล้วนะครับเป็นโครงการ
อืม
Petroline East West Pipeline นะครับซึ่งมีศักยภาพในการขนส่งประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลต่อวันครับ
อ๋อความหมายคือว่าปกติเรือเนี่ยจะต้องออกมาจากบรรดาประเทศรอบอ่าวเปอร์เซียแล้วผ่านช่องแคบฮอร์มุซเข้าสู่อ่าวโอมานและไปออกสู่ตลาดโลกแต่ว่าถ้าเกิดผ่านช่องแคบฮอร์มุซไม่ได้จริงๆเรือขนส่งพลังงานเนี่ยก็มารออยู่ตรงบริเวณทะเลแดงเลยถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับสามารถอันนั้นก็คือแต่ว่ามันยังไม่ได้ยี่สิบบาร์เรลแหละครับแต่แต่ถือว่าเอาละได้ สามจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลก็ถือว่าน่าจะน่าจะเผาได้บ้างและอีกเส้นทางหนึ่งในรูปที่หกนะครับเป็นการเป็นการวางท่อเช่นเดียวกันนะครับไปสู่จากอียิปต์นะในทะเลแดงเนี่ยขึ้นไปสู่ทางตอนเหนือของทางด้านของเอ่อ
อืม
ของอียิปต์นะครับใกล้อเล็กซานเดรียเนี่ยซึ่งด้านบนก็คือเป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งแต่ก็จะได้ไม่มากประมาณ
อืม
สองจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ
อ๋ออันนี้ก็คือมาเทียบท่าที่อียิปต์แล้วก็ดูดน้ำมงดูดน้ำมันออกประมาณตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นการเชื่อมต่อเพื่อไม่ต้องเข้าทะเลแดงในกรณีที่ทะเลแดงวิกฤตสุเอซวิกฤตก็สามารถมีทางออกตรงนั้นได้อีกนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงขนาดได้ชดเชยได้ทั้งยี่สิบล้านบาร์เรลครับเพราะฉะนั้นวิกฤตของน้ำมันถ้าเกิดมีการปิดฮอร์มุซแน่นอนครับจะเกิดขึ้นในเรื่องของราคาน้ำมันอย่างที่เราทราบดีว่าบาง
อืม ครับ
หน่วยงานก็พยากรณ์ไปถึงหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
เหรียญต่อบาร์เรล ใช่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญต่อบาร์เรลครับ
ทีนี้อาจารย์ครับเหมือนมีอีกเส้นทางหนึ่งไม่แน่ใจของ ยู เอ อี ที่จะไปต่อกับท่าเรือที่มีชื่อว่าฟูไจลาซึ่งอยู่บริเวณอ่าวโอมานอันนี้พอจะช่วยได้ไหมหรือยังไงบ้างครับ
ทำทำได้เช่นเดียวกันครับไอ้ตรงนี้ก็คือฟูไจราของโอมานครับ ซึ่งซึ่งสมัยผมเป็นเป็นกัปตันก็เคยมารับครับฟูไจราด้านนอกเนี่ยก็มารับเป็นบังเกอร์เติมน้ำมันครับก็สามารถเผาได้ครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าไอ้หลักๆที่ผมบอกไป
อืม
เป็น pipeline สอง pipeline นี้จะเยอะกว่าครับตรงนั้นก็จะน้อยกว่าครับ
ครับเหตุการณ์ในครั้งนี้ในมุมของสายการเดินเรือในมุมของกัปตันมองว่ามันมีความสลักสำคัญต่อโลกยังไงบ้างแล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้กับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นต้องเตรียมการรับมือยังไงสำหรับแต่ละประเทศบ้างครับ
ครับแน่นอนครับวิกฤตพลังงานฮะแล้วก็ในในโดยตรงเลยเนี่ยก็คือความปลอดภัยในการเดินเรือ
อืม
ที่ที่อยากเรียกร้องนะครับให้ให้ให้ประเทศต่างๆช่วยดูแลเรื่องคนประจำเรือเนื่องมาจากว่าคนประจำเรือนั้นขนส่งสินค้าครับไปทั่วโลกก็ไม่รู้ละว่า ทีมไหนประเทศไหน จะอยู่ฝ่ายไหนอย่างไรแต่ว่าทำหน้าที่ในการที่จะเลี้ยงประชากรโลกประเด็นแรกก็คือกระทบกับกับการเดินเรือก็อยากเรียกร้องให้แต่ละฝ่ายแต่ละหน่วยงานเข้ามาดูเป็นพิเศษครับประเด็นที่สองแน่นอนวิกฤตพลังงานนะจะต้องมีมีมีประเด็นปัญหากับโลกแน่นะครับเมื่อราคาพลังงานมันเพิ่มขึ้นอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเศรษฐกิจโลกก็ได้รับการกระทบแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะประเทศไทยเราเองในปัจจุบันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพราะประเทศไทยเนี่ยเราพึ่งพาน้ำมันจากจาก ยู เอ อี นะครับไม่น่าเชื่อประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่นำเข้าประเทศไทยนะเพราะประเทศไทยเองเราผลิตได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ เก้าสิบ เรานำเข้าและการนำเข้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากตะวันออกกลางพอมาจากตะวันออกกลางแน่นอนกระทบกับเรื่องราคาน้ำมัน ซึ่งทำให้สินค้าบ้านเราราคาแพงแต่สินค้าถ้าราคาแพงถ้าคนมีตังค์ไม่เป็นไรนะคุณโมนายครับปัจจุบันนี้เราคนไม่ค่อยมีตังค์ด้วยครับในกระเป๋าไม่ค่อยมีเงินสินค้าราคาแพงมันเป็นเงินเฟ้อที่ที่น่าเศร้ามากนะครับเราไม่มีตังค์แต่ว่าราคาเพิ่มสูงขึ้นอันนี้ยิ่งเพิ่มเติมวิกฤตในเศรษฐกิจของไทยเลยครับ
เพราะว่าผู้ซื้อรายใหญ่ของพลังงานซึ่งมาจากตะวันออกกลางก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคือประเทศในเอเชียพวกเรากันเองนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับประเทศไทยก็พึ่งพาตลาดนี้สูงพอสมควรนะ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เอาละฮะวันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์เฉลิมวุฒิมากๆสำหรับข้อมูลนะครับขอบคุณมากนะอาจารย์เฉลิมวุฒิครับ
ครับครับครับผมครับสวัสดีครับครับครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ นี่คุณผู้ชมฮะความสำคัญของช่องแคบฮอร์มุซรวมไปถึงสถานการณ์ล่าสุดณเวลานี้นะครับซึ่งยังคงมีเรือในการผ่านเข้าออกตามปกติอยู่แต่ทีนี้เรื่องของการทำประกันในการเดินเรือเนี่ยมันขยับปรับเพิ่มสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วมีโอกาสว่าถ้าหากอิสราเอลอิหร่านมีการปิดช่องแคบโดยมีการประกาศอย่างเป็นทางการเดี๋ยวอาจจะย้อนเหตุการณ์กลับไปเมื่อแบบเมื่อหลายปีก่อนซึ่งการทำประกันในการเดินเรือนั้นอาจจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าถึงหก เท่าแล้วแน่นอนครับปริมาณน้ำมันดิบของโลกเนี่ยมันจะหายไปร่วมๆหนึ่งในห้าแม้จะมีเส้นทางอื่นในการลำเลียงออกมาได้บ้างหรือนำเข้าไปได้บ้างแต่ก็ยังไม่สามารถทดแทนปริมาณทั้งหมดที่ผ่านช่องแคบฮอร์มุซร่วมๆยี่สิบล้านบาร์เรลต่อวันได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการคนชนข่าวนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ